ถกสนั่นข้ามประเทศ ต้นสังกัดโร่ชี้แจง เปิดสี่ดาราไทย สื่อไต้หวันแฉพฤติกรรมแย่ จริงไหมทำตัวไม่น่ารักทำเอาแฟนๆซีรีส์ไทยถึงกับตกใจไปตามๆกัน พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงไปทั่วทั้งสังคมออนไลน์อยู่ในขณะนี้ ภายหลังจากที่หลังสื่อไต้หวันหลากหลายสำนักได้ลงข่าวเกี่ยวกับสี่นักแสดงซีรีส์ไทยที่ทำตัวนิสัยไม่น่ารัก โดยมีรายงานว่าสำนักข่าวต่างประเทศของไต้หวันได้ลงข่าวเกี่ยวกับงาน meeting ของสี่นักแสดงซีรีส์ไทยที่เดินทางไปยังไต้หวัน โดยในระหว่างการสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนได้เกิดปัญหาขึ้นหลายอย่าง ทั้งการที่นักแสดงทั้งสี่คนมาให้สัมภาษณ์สายเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง เมื่อมาถึงก็ไม่มีการขอโทษแต่อย่างใด มีเพียงผู้จัดบอกว่าที่มาสายเพราะมีปัญหาการแต่งหน้าและผมเท่านั้น นอกจากนี้ปรากฏอีกว่าหนึ่งในสี่นักแสดงได้เดินกินขนมเข้ามาในงานสัมภาษณ์สื่อหรือ Press Conference ซึ่งก็เป็นงานที่ช่างภาพต้องถ่ายภาพอย่างรัวๆ ซึ่งภายหลังกลับมีการขอให้ลบภาพดังกล่าวออก และพฤติกรรมของนักแสดงซีรีส์ไทยยังไม่จบ เนื่องจากทางสื่อไต้หวันมองว่าพวกเขาไม่มีความพร้อมในการเตรียมตัวก่อน และทัศนคติที่ดีก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ เนื่องจากทางทีมผู้จัดได้ขอคำถามจากสื่อไปก่อนล่วงหน้าแล้ว แต่เมื่อนักข่าวถามกลับเป็นการถามคำตอบคำ รวมที่ไม่ค่อยจะตอบคำถามที่ถามออกไป ซึ่งยังไม่รวมถึงการที่ทั้งสี่ต่างกระซิบกระซาบและขำขันกันเอง และยังแสดงหน้าตาที่บ่งบอกว่าอารมณ์ไม่ดีตลอดการสัมภาษณ์อีกด้วย อย่างไรก็ตามภายหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ออกไป มีเพียงแต่ชาวเน็ตไต้หวันที่ออกมาวิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าว และล่าสุดโดยทางต้นสังกัดได้ชี้แจงว่าเหตุที่มีการสัมภาษณ์ล่าช้าของทีมนักแสดง เนื่องจากไฟล์บิน delay โดยทางผู้จัดงานได้แจ้งให้สื่อมวลชนทราบแล้ว ส่วนพฤติกรรมการทานขนมระหว่างสัมภาษณ์ของนักแสดงชายไบร์ท วชิรวิชญ์เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้ตัวนักแสดงชายเข้าใจผิด คิดว่ายังไม่เริ่มการถ่ายทำ